เรามาดูนะครับ โอ้โห
ว้าย กุ้งครับนี่กุ้งแท้นะฮะกุ้งล็อบสเตอร์แท้เลยนะฮะเฮ้ยให้กุ้งน้อยเนี่ยนี่นะครับเดี๋ยวผมจะหยิบ
ตัวนี้ โอ้ ไข่นะครับตัวนี้ไข่
ใครอ่ะ
โอ้โหสุดจริงครับสุดจริง
เดี๋ยวผมจะให้ดูตัวน้อยๆนะตัวน้อยๆไปไหนอ่ะ
น่ากินมากเลย
ให้ตัวหน่อย
วันนี้เราจะมาทำเมนูอะไรคอยดูกันนะครับ
นี่ โอ้ยนี่ตัวหน่อย
เอาใจท่านผู้ชมนะครับ
นี่ครับนี่ครับตัวน้อยครับนี่ ให้ตัวน้อยเนี่ย
ไหนครับ
ชี้ยิบตัวหน่อยเร็ว
เอายิบหน่อยแค่ยิบ
ชี้ยิบตัวหน่อยเลยมันหมกกัน น้องพยายามยิบ ดูดูดูเว้ย
เฮ้ยมันดิ้น
อุ้ยชี้
อ๋อตัวนี้มันดิ้นได้
ชี้พี่ได้ ชี้พี่ได้แล้วพ่อเดี๋ยวหนูจะหยิบตัวน้อยให้ดู นี่ครับตัวน้อยนี่ ชี้ยิบตัวน้อยกินนะ
ตัวเล็ก ครับ มัดเกลือไว้แล้วครับขั้นตอนต่อไปนะครับโซดานะครับ โอ้โห โอ้โห ขยำโซดาหน่อยนะครับ ขยำบ่ได้วะ มัน ข้างนี้แล้วกัน ขยำเบาๆนะครับ เฮ้ย เดี๋ยวบอก เบียร์เย็นๆนะพี่น้องเนาะก็สิ ขอทานนะครับเนาะ ตัวนั้นหัวกุ้งลวกครับ โอ้เห็ดเป็นน้ำกันน้ำลายแตกไปน้ำเด้อบัดนี้เด้อ อันนั้นก็ใส่ก่อนเลยบัดนี้บ่รอเลยงับงับเลยบัดนี้ อ่ะตอนนี้ต้องการน้ำแข็งแล้วคราวนี้ กราบสวัสดีครับ มื้อนี้เฮ็ดกินเองครับ กุ้งแช่น้ำปลามันก็สิบ่ค่อย สีเผ็ดปานใดวะบ่พริกบ่ค่อยมี กุ้งแช่น้ำปลา โอ้สีแม่จืดโพด
แต่แซ่บใช่ไหม
อันนี้ ใส่คอร์สมื้อเช้า ลวกหัวกุ้งหมดเนี่ย มามาพี่น้อง เสียบๆน้ำกัน จิ้มโซยุเลยจะหน่อยสดโซยุเนี่ย อืมผักแก้วจังหน่อย
ไม่แค่นี้แหละ
อืม ซีฟู้ด อืม อืม ใส่คอสใส่คอส ใส่คอสจะต้องแก้วเพียเด้บัดนี้เพียขมๆเลยบัดนี้อืม อืม อืม มางานแล้วบัดนี้ข้างๆ อืม อืม กุ้งสดๆเลยพี่น้อง อืม ให้เอากุ้งมาเบิ่งมั้ง อืม อืม ใส่ขวด นี่ครับ ตะไคร้เออ เจียวเพียขมๆ หัวกุ้ง <coughs> หัวกุ้งกินกับซอสได้บาดเนี่ย อืม ใส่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  อืม อืม อืมกุ้งสดๆเนื้อเด้งๆเบิดแล้ว อืม อืม ก็เลยใส่ขวดอีก สามตอน เต็มมือเด็ด อืม เพียงัวขมๆเบิดไปสอง เหลือหัว แกะออกปะนะ จิ้มเลยตอนนี้ อืม ต้องพูดแล้วนะ อืม อืม หัวมันขนาด
มันไม่มีออกซิเจนมันก็ตายไปเองมันเนาะ
อืม ถ้าใส่ก็เอาใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้เลยก็ได้ หยิบใส่ถุงเข้าตู้เย็นไว้เลย กุ้งซื้อมาพี่น้อง
บางตัวก็ยังไม่ตาย
อืม
โอ้ยมันดิ้นอยู่มันนอน
มันไหม มันกุ้งไหม
ไข่แตกเลย
อืม อุ้ย <laughs> ขอโทษขออภัยพี่น้องครับ แซ่บหลายแซ่บหลาย แซ่บคักแซ่บเนี่ย คือกุ้งสดมาโลนึง ไปตักเอาจากบ่อเลยครับ กุ้งแม่น้ำ โอเคครับ ฝากไว้ส่ำนี้ก่อนพี่น้อง สวัสดีครับ ปิดกล้องหน่อย